รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจทั่วทั้งประเทศมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับในช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะลงพื้นที่ทำข่าวและนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ที่บริษัท RV Connect จำกัด ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมทีมผู้บริหารอบจ.ปทุมธานี ได้เข้าเยี่ยมชมการดำเนินการออกแบบผลิตอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเพื่อประกอบการพิจารณาในการใช้งานด้านการควบคุมเหตุอัคคีภัยในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี โครงการ Smart City เพื่อให้วิศวกรของบริษัท RV Connect จำกัดนำไปติดตั้งกับโดรนเพื่อใช้ในการดับเพลิงในจุดเกิดเหตุโดยจะเริ่มที่เทศบาลนครรังสิตเป็นต้นแบบโดยมีนายออมสินชีวพฤกษ์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนาวาเอกกันพัฒน์มังคละศิริอนุกรรมการประจำคณะกรรมาธิการการคมนาคมร่วมเยี่ยมชมและมีคุณพีรพลตระกูลช่างกรรมการผู้จัดการบริษัท RV Connect จำกัดได้ให้การต้อนรับและพาคณะเดินดูการออกแบบการผลิตโดรนเป็นอากาศยานไร้คนขับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าวันนี้ได้พาผู้บริหารอบจ.ปทุมธานีเข้าชมบริษัท RV Connect จำกัดและได้เห็นว่าในจังหวัดปทุมธานีเรามีการดำเนินการที่เป็นนวัตกรรมที่ก้าวหน้าไปอย่างมากซึ่งสิ่งที่ตนเองสนใจคือการดำเนินการโครงการ Smart City โดยเริ่มต้นจากเทศบาลนครรังสิตที่มีการติดต่อสื่อสารทางดาวเทียม นำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาและได้มองไปถึงการที่เราสามารถนำโดรนมาประกอบลูกบอลขึ้นไปเพื่อดับเพลิงได้ ระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 1 มีนาคม 2565 มูลนิธิปอเต็กตึงนำโดยนางสิริพรกระจ่างล่ารักษาการผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์หัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยนายรัชพรประสงค์ทรัพย์ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์และนางสาวสุภรัตน์สมบัติเจริญไทยผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์นำทีมแผนกสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่ส่งมอบขนมมงคลและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญเนื่องในเทศกาลตรุษจีนปี 2565 ณ สถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ดภูมิเวชสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสถานสงเคราะห์เยาวชนมูลนิธิมหาราชสถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรสถานสงเคราะห์ไร้ที่พึ่งชายธัญบุรีสถานสงเคราะห์ไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนนทบุรีบ้านพักเด็กและครอบครัวนนทบุรีและสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการรวมสถานสงเคราะห์ทั้งสิ้น 12 แห่งโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆแต่ละแห่งเป็นผู้รับมอบรวมทั้งยังได้แจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบปัญหารายเดือนและนำไปบรรจุตู้ปันสุขเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันของมูลนิธิปอเต็กตึงเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนในการประสบปัญหาต่างๆได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในสถานการณ์โควิด -19 รวมงบประมาณเป็นเงิน 215,575 บาทสำหรับเทศกาลตรุษจีนมูลนิธิปอเต็กตึงประจำปี 2565 ที่ผ่านมามีประชาชนจำนวนมากร่วมสักการะหลวงปู่ไต้หงเพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลปีใหม่จีนและทำบุญพระเก่งเสริมโชคลาภเสริมดวงชะตาโดยเมื่อลงชื่อทำบุญพระเก่งแล้วจะได้รับตั๋วขนมเพื่อนำไปแลกขนมอับหรือขนมเปี๊ยะและในปีนี้มูลนิธิได้จัดเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อนำไปไหว้พระไหว้เจ้ารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อนำไปทำบุญทำทานต่อไป ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบ.ตร.พร้อมคณะร่วมแถลงข่าวการจับเครือข่ายยาเสพติดต้นเมืองชนแก๊งเหลือเชื่อโดยพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงว่าเจ้าหน้าที่ 95 นายเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มสิทธิชัยหรือต้นมานะดีจำนวน 16 เป้าหมายในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรี 13 เป้าหมายนครปฐม 1 เป้าหมายและประจวบคีรีขันธ์ 1 เป้าหมายยึดทรัพย์สินเช่นอสังหาริมทรัพย์พร้อมยานพาหนะและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจำนวน 8 หลังรวมมูลค่าประมาณ 52,314,098 บาทอสังหาริมทรัพย์พร้อมสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมรวมมูลค่าประมาณ 620,000 บาทอสังหาริมทรัพย์พร้อมสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมประมาณ 18,790,000 บาทเงินสดจำนวน 612,800 บาทอาวุธปืนพกสั้นขนาด.38 จำนวน1กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนรวม 83 นัดรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น
ดู
72,580,000 16,898 บาท ที่ห้องกรุงศรีอยุธยา 1 โรงแรมกรุงศรีริเวอร์ นายประทีปกามิตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการเปิดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อม EPU จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนางสมทรง พันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นผู้กล่าวรายงาน มีนายสมศักดิ์ สันทินาค ประธานเครือข่ายทสม.พระนครศรีอยุธยา รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาร่วมทำพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจากหน่วยงานต่างๆจำนวน 150 คน โดยนางสมทรงกล่าวว่าการจัดฝึกอบรมในวันนี้ สืบเนื่องจากกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับอนุมัติให้การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ฝึกหลักสูตรการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยประสานความร่วมมือกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 6 เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อทล ทสม และประชาชนได้มีความเข้าใจในการให้ความร่วมมือในการจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งบทบาทหน้าที่ของการพิทักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อเสริมสร้างและสนับสนุนความรู้ด้านกฎหมายสิ่งแวดล้อม และการเฝ้าระวังมลพิษในสิ่งแวดล้อม ให้แก่หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสาประชาชน อทล และทสม.ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่ของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชน หรือ SPRC ได้ตั้งโต๊ะจ่ายเงินเยียวยากรณีได้รับผลกระทบเหตุน้ำมันรั่วกลางทะเล ให้กับกลุ่มชาวประมงเกาะเสม็ดที่โรงเรียนเกาะพิสดารเกาะเสม็ดหมู่ที่ 4 ตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง มีนายเสรีเรือนล่า ประมงจังหวัดระยอง นายอานันต์คำรอด ผู้แทนบริษัท SPRC เป็นสักขีพยาน โดยได้จ่ายเงินเยียวยาให้ชาวประมงเกาะเสม็ดดังกล่าวจำนวน 41 ราย รายละ 45,000 บาท รวมเป็นเงิน 1,845,000 บาท โดยมีนายเสรีเรือนล่าประมงจังหวัดระยองกล่าวว่าเบื้องต้นตนเองได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดระยองให้มาประสานงานการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มประมงเกาะเสม็ดซึ่งทางบริษัท SPRC ได้รับข้อเสนอของกลุ่มประมงซึ่งในขั้นต้นยังไม่เหมาะสมถ้าจะจ่ายรายละ 30,000 บาทก็เลยเพิ่มวงเงินเยียวยาเบื้องต้นให้รายละ 45,000 บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ ซึ่งชาวประมงทุกกลุ่มยอมรับเงินจำนวนดังกล่าว ซึ่งทางบริษัทรับปากว่าหลังจากนี้ก็จะพูดคุยเยียวยากันต่อตามข้อเรียกร้องของกลุ่มประมงที่มีการเสนอขอเยียวยากันก่อนหน้านี้ ซึ่งในวันนี้ก็ได้เดินทางมาจ่ายเงินให้กับกลุ่มประมงเกาะเสม็ดเป็นกลุ่มแรก 41 ราย รายละ 45,000 บาท รวมเป็นเงิน 1,845,000 บาท ทั้งนี้จะมีการทยอยจ่ายเงินเยียวยาให้กับชาวประมงทุกคนจำนวน 2,660 คน รวมเป็นเงิน 119,700,000 บาท ความคืบหน้าเหตุการณ์นายยอดอายุ 37 ปีชาวไทยใหญ่ซึ่งเป็นช่างทาสีประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงคลองระบายน้ำบริเวณทางน้ำสามแพร่งพื้นที่บ้านทุ่งส้มหมู่ที่ 2 ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาขณะลงไปทอดแหหาปลาริมคันคลองที่ลาดชันและลื่นพลัดตกลงไปในน้ำและถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวพัดร่างลอยไปไกลเกือบ 3 กิโลเมตรกระทั่งไปหมดแรงจมหายไปบริเวณประตูระบายน้ำบางแฟบที่อยู่ปากคลองระบายน้ำภูมินาถดำริหรือคลองระบายน้ำรอหนึ่งต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่ไปนั่งตกเบ็ดแต่ไม่สามารถช่วยได้ซึ่งได้ยินเสียงนายยอดตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเป็นครั้งสุดท้ายเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นวันนี้ล่าสุดในช่วงของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาย่างเข้าสู่วันที่ 2 ก็ยังหาร่างของนายยอดนั้นไม่พบแต่อย่างใดโดยตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองควนลังและหน่วยกู้ภัยควนลังรวมทั้งญาติญาติและภรรยารวมถึงเพื่อนบ้านได้มาเฝ้าที่บริเวณประตูระบายน้ำบางแฟบซึ่งเป็นจุดบรรจบการที่คลองระบายน้ำรอหนึ่งจุดที่นายยอดนั้นจมหายไปด้านนางพิมพ์ภรรยาของนายยอดพูดทั้งน้ำตาว่าต้องการให้หน่วยกู้ภัยและนักประดาน้ำหรือหน่วยงานไหนก็ได้ช่วยมาดำค้นหาร่างของสามีให้พบโดยเร็วแม้ว่าจะเป็นเพียงคนธรรมดาและไม่ใช่คนไทย 100% แต่ชีวิตของคนคนหนึ่งก็อยากขอความช่วยเหลือด้วยให้ช่วยค้นหาให้พบร่างโดยเร็วที่สุด ที่ห้องประชุมสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 พืชสวนพลิ้ว นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในการประชุมกำหนดแนวทางและมาตรการการป้องกันการระบาดโควิด -19 ในโรงบรรจุผลไม้ โดยมีสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดจันทบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้แทนผู้ประกอบการส่งออกผลไม้ ผู้แทนสมาคมชาวสวนผลไม้ ร่วมประชุมในห้องประชุม และมีการประชุมผ่านทางระบบทางไกลระบบซูม ที่มีทูตเกษตรกรุงปักกิ่ง ทูตเกษตรเมืองกวางโจว ผู้แทนส่วนราชการส่วนกลางและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยในครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมบูรณาการหน่วยงานและภาคเอกชนในการเตรียมความพร้อมส่งออกผลไม้ของเกษตรกรไปยังตลาดปลายทาง โดยเฉพาะการส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีน ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากการระบาดโควิด -19 และการขนส่งทั้งนี้ที่ผ่านมาจังหวัดจันทบุรีได้เตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตามแนวทางและก็มาตรการ ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีได้มีการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตามแนวทางและมาตรการควบคุมกลไกการผลิตผลไม้ให้ปลอดภัยปลอดโควิด -19 สร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคมีการออกตามมาตรการต่างๆรองรับและเป็นผลดีต่อเกษตรกรชาวสวนผู้ผลิตทั้งด้านราคาและการกระจายสินค้าการผลิตในจังหวัดจันทบุรีมุ่งเน้นการสร้างความมั่นใจแก่ผู้บริโภคภายใต้มาตรการโควิดเป็นศูนย์มาตรการความปลอดภัยตั้งแต่ต้นทางสวนผลไม้การเก็บผลผลิตโรงคัดบรรจุผลไม้ COVID Free Setting ขณะที่รัฐบาลกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรกระทรวงการต่างประเทศและส่วนราชการภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการกระจายผลผลิตผลไม้ของเกษตรกรที่มีการประสานงานตลอดปลายทางและเพิ่มช่องทางการตลาดต่างประเทศให้เพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากสถานการณ์การระบาดโควิด -19 พันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับสภ.แสนสุข ร้อยตำรวจโทเจริญพงษ์ชูชมกลิ่น เจ้าของคดีคนร้ายลักกางเกงในหญิงสาวในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีได้นำหมายค้นและหมายจับของศาลจังหวัดชลบุรีนายหลินฮั่นกัวอายุ 50 ปีสัญชาติจีนเดินทางไปที่บริษัทช่วงซิงแมชชีนเนอรี่จำกัดตั้งอยู่ที่เลขที่ 497 ถนนสุขุมวิทตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นบริษัทขายอะไหล่เครื่องจักรกล หลังจากไปถึงบริษัทดังกล่าวได้มีการแสดงหมายค้นและเข้าไปในตัวอาคารพบนายหลินนั่งอยู่ภายในบริษัทจึงได้แสดงหมายจับกุมและเข้าตรวจค้นที่ชั้น 4 ซึ่งเป็นห้องนอนของนายหลินพบกางเกงในของหญิงสาวประมาณ 50 ตัวอยู่ในลิ้นชักจึงได้ควบคุมตัวนายหลินมาดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานปรากฏว่านายหลินไม่ได้ประกันตัวเพราะไม่มีหลักทรัพย์เนื่องจากโดนพิษเศรษฐกิจจากการระบาดโควิด -19 ทำให้ตำรวจต้องควบคุมตัวไว้ก่อนจากการสอบถามนางสาวบีผู้เสียหายจากการถูกขโมยกางเกงในกล่าวว่าดีใจมากที่ตำรวจนั้นสามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็วจากการตรวจสอบพบว่าเป็นกางเกงในของตนเองและน้องสาวประมาณ 20 กว่าตัวและยังมีของคนอื่นอีกจำนวนหนึ่งทางด้านพันตำรวจเอกพัฒนากล่าวว่าจากกรณีที่นางสาวบีไปแจ้งความไว้ที่สภ.แสนสุขว่ามีคนร้ายมาขโมยกางเกงในไป 3 ครั้งประมาณ 20 กว่าตัวจึงได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบใบหน้าคนร้ายอย่างชัดเจนจึงได้ขอหมายค้นและหมายจับจากศาลจังหวัดชลบุรีและเข้าทำการตรวจค้นและจับกุมผู้ต้องหาได้ดังกล่าวพร้อมของกลางพร้อมให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจากการสอบถามแล้วคิดว่าการขโมยกางเกงในของหญิงสาวนั้นเป็นความชอบส่วนตัว ที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามสนามกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 26 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนามาตรฐานกีฬาผู้สูงอายุไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศตลอดจนส่งเสริมกีฬาสุขภาพทุกเพศทุกวัยให้กับผู้สูงอายุเพื่อให้มีการออกกำลังกายและเล่นกีฬากันอย่างต่อเนื่องโดยการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 26 เริ่มการแข่งขันมาแล้วตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วทุกประเภทกีฬาและได้มีพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้กับจังหวัดที่รับรางวัลเหรียญมากเป็นอันดับหนึ่งและถ้วยรางวัลอื่นๆตามลำดับแต่ละจังหวัดจากนั้นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามนายสมศักดิ์สิริทันได้ส่งมอบธงเจ้าภาพให้แก่นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสตูลเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 27 ในปีต่อไปการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุในครั้งนี้จังหวัดสมุทรสงครามมีนักกีฬาจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมากและได้สร้างความสนุกสนานใกล้ชิดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุตลอดจนการแข่งขันและจะได้พบกันอีกครั้งในจังหวัดสตูลเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไป ความคืบหน้าการค้นหาร่างของนายยอดอายุ 37 ปี ช่างทาสีชาวไทยใหญ่ที่พลัดตกคลองระบายน้ำชลประทานพื้นที่บ้านทุ่งส้ม หมู่ที่ 2 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ล่าสุดช่วงเย็นวันนี้เข้าสู่วันที่ 3 ของการค้นหาร่างของนายยอด ทั้งภรรยาและญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานที่ได้นำเต็นท์มาปักหลักเฝ้ารออยู่บริเวณหน้าศูนย์อิสลาม ซึ่งอยู่ริมคลองระบายน้ำร.1 ทั้งวันทั้งคืน เพื่อรอร่างของนายยอดที่อาจจะลอยขึ้นมาจากน้ำบริเวณจุดที่จมหายไป และรอฟังข่าวจากการออกขับลาดตระเวนตามหาในคลองร.1 และปรากฏว่าเมื่อเวลา 8:30 น.ของวันนี้ นางพิมพ์และภรรยาของนายยอด ซึ่งรออยู่ที่เต็นท์ได้รับโทรศัพท์จากญาติว่าพบร่างผู้เสียชีวิตใส่เสื้อยืดสีเขียวลอยไปติดอยู่กับสายไฟและกองขยะในน้ำบริเวณใต้สะพานคู่ถนนลพบุรีราเมศหมู่ที่ 7 ตำบลโคกเมา อำเภอท่าช้าง หมู่ที่ 7 บ้านโคกเมา ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ห่างจากจุดที่จมหายไปราว 1 กิโลเมตร และห่างจากจุดที่พลัดตกน้ำราว 4 กิโลเมตร จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบดูทันที นางพิมพ์ไปถึงมองลงไปในคลองถึงกับร่ำไห้ออกมาทันที ยืนยันว่าเป็นศพของนายยอดสามีของตนเอง เพราะในวันเกิดเหตุสามีนั้นสวมเสื้อยืดสีเขียวออกจากบ้าน ญาติและเพื่อนบ้านต้องช่วยกันพยุงร่างและปลอบขวัญกำลังใจ เนื่องจากนางพิมพ์หมดแรงเข่าอ่อนทรุดร่ำไห้เพ้อถึงสามีตลอดเวลาไม่น่าจะมาจบชีวิตแบบนี้เบื้องต้นได้มีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและหน่วยกู้ภัยในพื้นที่เพื่อนำเรือลงไปนำศพของนายยอดขึ้นฝั่งจากจุดที่ลอยอยู่ติดกับกลางน้ำคลองระบายน้ำร.1ที่ไหลเชี่ยวและลึกยังเต็มไปด้วยสายไฟสายเคเบิลที่พาดลงไปในน้ำและก่อสวัสดิ์ใต้น้ำซึ่งขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งดำเนินการนำศพขึ้นมาจากคลองดังกล่าว ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทาง 4 ช่องทางหลักด้วยกันนะครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวลงพื้นที่ทำข่าวเพื่อนำเสนอข่าวสารที่มีคุณภาพให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ